นี่ ตัวของเธอ ยังคงจำยังจำมันได้ไหม ที่เวทีนั้นไง ที่ stage นั้น ที่เคยได้คุ้นชิน
ใช่ เมมเบอร์เอ่ย ไม่เคยรู้ไม่เคยจะรู้ตัว ต่างคนต่างถูกรักจากคนรอบกายในตอนนั้นที่พวกเราได้ถูกเอาใจ
แค่ที่ตรงข้างหน้ามีคนที่ช่วยป้องกัน คนมากมายเหล่านั้นช่วยกันตลอด และพวกพ้องที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ทุกวัน
แม้ดังได้อาบน้ำอุ่นที่เราไม่มีวันนี้ไป ฝ่าเข้าไปในสายลมทีมของเราเอ่ยลืมตาขึ้นสักที ยืนขึ้นมา อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่มันเป็น ฝ่าเข้าไปในสายลม ตั้งแต่วันนี้จะมีแต่สิ่งที่ไม่โอ เพราะพวกเรานั้นคือทีมซี
ใช่ ตัวของเธอ คงสับสนในใจใช่ไหม แต่การสุ่มและโยกย้ายที่กระทันหัน ก็คือวันนี้นี่ไงล่ะ
มา ตรงนี้เลย อยากจะพูดอะไรก็พูดซะ แค่บางส่วนที่เราประสบพบมาก็ทำให้พัฒนาขึ้นมาใช่ไหม เพราะสักหรืออะไรที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเวลาที่มองกลับหลังนั้นไม่มีหรอก แต่ความฝันนั้นจะอยู่ที่อนาคตตลอด แค่กด reset ก็กลับไปยังจุดเริ่มต้นได้อีก ฝ่าเข้าในความตั้งใจ ขอจงเหงื่อไหลทีมเอ้ยให้ไหลไป กลับไปสู่และต่อจากนี้ทำอย่างบ้าระห่ำฝ่าเข้าในความตั้งใจ พร้อมแสดงพลัง ให้ใครใครเห็นกันโอ้เพราะพวกเรานั้นคือทีมซี ฝ่าเข้าไปในสายลม นี่คือการแข่งขันทีมไอทีมเรา การแสดงที่ไม่เคยมีใคร จะเคยได้เห็นมานาน ฝ่าเข้าไปในสายลมถือกำเนิดขึ้นใหม่นับตั้งแต่วันนี้ไป โอ้เพราะพวกเรานั้นคือทีมซี